ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่เกม FIFA Online 4 นะครับวันนี้อยู่กับอันเดร shevchenko icon +5 ครับผมนะคุณผู้ชมครับดูเงินครับ คลิปแล้วเป็น3 4 5 หมื่นครับคลิปนี้เหลือ600 ล้านครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนคุณผู้ชมครับก่อนอื่นครับผมนะตามธรรมเนียมครับเราต้องตีล่อก่อนครับผมนะผมขอล่อสัก2ตัวนะฮะคุณผู้ชมครับมา เริ่มจากไลอันคิกก่อนเลยครับผมนะอันนี้เอาแตกนะฮะไม่ใช่เอาติดนะ กะให้แตกครับตีล่อครับผม สวยงามครับผมนะมาครับอีกสักหนึ่งตัวคุณผู้ชมครับ ขอล่อต่อเลยครับผมนะมีวัตถุดิบอะไรบ้างเนี่ย เชียร์เลอร์มา อารันเชียร์เหลือครับนะครับเพราะฉะนั้นก็แตกไปซะ อารันเชียร์เลอร์ครับ ไปเลย เอา what ไปเดี๋ยวผมตีให้มันแตกอีกสักรอบแล้วกันอะไรวะเนี่ย โอ้วัตถุดิบก็ไม่มีครับมาครับผมนี่ผมต้องไปเสียอีก300 ล้านนะครับ ก็ ซื้อวัตถุดิบครับเพราะว่าการ์ดหมดแล้วครับ มาครับผม ต่อไปของจริงคุณผู้ชมครับคลิปนี้เพื่ออันเดร shevchenko ครับคุณผู้ชมครับ มา วัตถุดิบเตรียมมาครบทุกคนครับผมไม่กล้าตี4หลอดนะผมขอ5หลอดเต็มคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งสิ้นครับผมนะเฉพาะวัตถุดิบเนี่ยผมหมดประมาณ 60,000 นะครับประมาณ 60,000 นะไปไล่ดูก็ได้เลยครับเปลืองเหมือนกันทุกคนเงินหมดเลยนะครับ ไม่มีการแตกไม่มีป้องกันนะครับอัปเกรดซ้ำไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ มา ต้องอย่างนี้ โอ้โห ตัวล้านล้านตัวที่2ในทีมคุณผู้ชมครับ โอ้ถึงจะขายไม่ออกแต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ราคาลองจากกุลิตของผมนะฮะที่ผมตีขึ้นมาได้ครับ มันเสียวตรงมันไม่มีการแตกมันไม่มีอัปเกรดซ้ำคุณผู้ชมครับผมเลย5หลอดนะครับ โอ้ my god ได้ใช้ครับอังเล shevchenko ครับเดี๋ยวลองแทนตอเลสครับ ตอเลสขึ้นบวก6ไม่ได้ครับก็ อาจจะตัวนี้มาแทนครับยังไงก็ ประมาณนี้แหละทุกคนครับไปดู stat ไหมวิ่ง130นะครับผมความเร็วอาจจะไม่ได้สู้ตอเลสทุกคนครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทุกคนครับความเร็วแล้วก็ด้วยความที่ body เนาะ นะผมนะแต่ข้อได้เปรียบคืออาจจะ2เท้าครับ สำหรับตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าผมเล่นบ่อยหรือว่าอัดคลิปมาก็อาจจะมีรีวิวให้แล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะผมนะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็ กระโดดขึ้นไปฮะสลับค่าทีมมาเป็น5ล้านล้านครับเพราะว่ากุลิตกับ shevchenko นี่ก็ 3 4 ล้านล้านแล้วฮะโอ้โหอย่างเวอร์นะครับขอบคุณมากครับผมคลิปนี้คุณผู้ชมครับ อย่างน้อยแพ็กเกลือตีบวกยังติดโว้ยเจอกันคุณผู้ชมสวัสดีครับ